นี่ปลาทูทอด ร้อนๆนี่มีเครื่องนะจะมีหอมแดงถั่วฝักยาวซอยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยเพื่อนรักก็ชอบหาร้านน้ำยำน้ำตาลเคี่ยวกว่าจะเป็นยำได้อะเห็นง่ายๆงั้นไม่ง่ายนะเอาน้ำตาลมาเคี่ยวน้ำมะขามเอามาปั่นก่อนเดี๋ยวเป็นก้อนเดี๋ยวตกตะกอนมาบีบมะนาวมาใส่ปลาร้ามาใส่หอมพิมพ์ทำให้มันง่ายเว้ยวิธีการเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าได้กินง่ายที่สุดคือล่ำซำ พิมพ์ว่าลูกค้าเห็นกันมาหลายคลิปแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าอันนี้ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่ต้องปรุงไม่ต้องใช้ฝีมือไม่ต้องมีความสามารถเพื่อนอยากกินแล้วได้กินของอร่อยเลยอยากใส่อะไรก็ใส่นี่ แต่ต้องยี่ห้อนี้นะใส่นี่ ปั๊บนี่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 มามามา อ่ะ ปั๊บ วันนี้พิมพ์ไม่ใส่พริกสดจะใส่พริกป่นคือมันแล้วแต่เพื่อนไงมันเป็นน้ำยำสำเร็จเพื่อนรักขาจะเติมอะไรก็เติมไปเลยแต่พิมพ์ไม่เติมแล้วคือแค่นี้เว้ยเพื่อนแล้ววางเอาจริงนะโคตรอยากอยู่ด้วยแล้วมาชวนกันกินอ่ะคือเข้าใจป่ะอยากอยู่ด้วยกันแล้วชวนกันกินบอกเพื่อนมากินด้วยกันอย่าลาดคือมันแซ่บจริงๆหืม วันหยุดของเราอ่ะก็ต้องเมนูอย่างนี้ป่ะโอ้โห แม่งที่อ่ะที่อ่ะแม่งคือที่อ่ะเพื่อนดูดิ ดู เสร็จแล้วพิมพ์อยากให้เพื่อนแบบได้กลิ่นตอนนี้มาหืม สี่รอบแล้วน้ำลายแตกกูเป็นคนรีวิวที่แบบไม่เก็บอาการเลยเพื่อนดูนี่ เอ้ย ชุ่มชุ่มช่ำช่ำเสร็จแล้วนะเพื่อนเพื่อนเอาอันนี้หอมแดงวางหมับเข้าให้ผักชีซอยหมับเข้าให้นี่สดชื่นมากแล้วก็ถั่วเอาให้พอมี texture เพื่อนชอบอะไรใส่เลย คือมันอร่อยแล้วไงนี่ ปับเข้าให้ปลาทู เอาก้างออก อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่ แล้วเพื่อนก็เอาเส้นขึ้นมา อือหือ หัว อือหือ โคตรดี มาเพื่อนมากินด้วยกันมา เส้นขนมจีนนี่นะคะข้างใต้เนี่ยมีหอมแดงกับถั่วฝักยาวอยู่ ขออนุญาตจริงๆอร่อยมาก อืม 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 หอมแดง ไม่รู้พูดคำไหนเลยอะ คือพิมพ์ดีใจอ่ะที่ทำได้ น้ำยำรสเนี้ย อร่อย อืม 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 หัวปลาทูเนาะ อืม อร่อยจริงๆ กินไป น้ำตาก็จะไหล เด็ดตัวเอง หาของที่ มันแก้ปัญหาให้เพื่อนไงในวันที่เพื่อนบอกเฮ้ยกินอะไรดีวะได้แล้วอะเข้าใจป่ะมันคือมันแบบ อร่อยมากอะ อืม เนื้อปลาเป็น อะไรก็ได้นะเพื่อนอร่อยเลยขออนุญาตเรียนเชิญจริง จริงๆล่ำซำ